สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วเนาะ ตาหนุ่ม ตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับ ในช่อง Tanum Channel นะครับผม สวัสดีวันสงกรานต์นำเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ก็เป็นมื้อที่ 3 แล้วนะครับ ก็เป็นมื้อวันที่ เดี๋ยวนะ มื้อนี้เป็นวันที่ 15 นะครับผม กะอยู่นาคือเก่าครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับ ก็ตอนนี้กับบรรยากาศกะประมาณ 4 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้กะ 4 โมงกว่าแล้ว สิ 5 โมงแล้วนะครับผม กะเอางัวเข้าคอกแล้วนะครับผม ก็เลยบ่มีคลิปหยังถ่าย ก็เลยถ่ายตัวเองนี่แหละครับ กับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเฮาคือเก่านี่แหละครับผม เมื่อกี้นี่กะพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งสวนที่เขาปลูกอ้อยนะครับผม ก็อยู่แถวๆ แถวๆ นาผมนี่แหละเนาะ กะบ่ไกลนะครับผมเนาะ เพิ่นปลูกอ้อยไว้กะ โอ้ หลายครับ หลายนะ แถวๆ นี้กะเริ่มที่สิเข้ามาส่งเสริมให้ปลูกอ้อย ปลูกมันนะครับผม แถวๆ นาผม เดี๋ยวต่อไปการปลูกข้าวเฮาคือสิบ่มีแล้วนะครับ เขาสิส่งเสริมให้ปลูกอย่างอื่นแทนแล้วนะครับผม ข้าวมันบ่เป็นราคาเนาะนะครับ ซื้อกินดีกว่าครับผม บ่ต้องเฮ็ดให้มันยากนะครับ ปลูกพืชเศรษฐกิจดีกว่านะครับผมเนาะ รัฐบาลกะบ่อยากเว้านะครับผม ปล่อยคนอื่นเขาวิจารณ์ดีกว่านะครับ กะมื้อนี้กะมื้อหยุดอีกมื้อหนึ่งนะครับ พุ้นละวันจันทร์พุ้นละนะครับ จั่งสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เริ่มทำงานกะ 3-4 มื้อกะอยู่แต่ไฮ่แต่นานี่แหละครับผม กะสบายใจเนาะนะครับ กะเมื่อก่อนผมก็ฝันนะครับ อยากอยู่แบบนี้นะครับผม บ่อยากวุ่นวายนะครับ อยากอยู่เงียบๆ นะครับ ตื่นเช้ามากะมาเห็นงัวเห็นควาย เห็นท้องไร่ท้องนาเฮานะครับ เห็นเสียงนกนะครับ เสียงนก เสียงไก่ เสียงหยังขันนะครับผม กะเป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ กับฝันที่สิอยากได้แบบนี้มาโดนแล้วนะครับผม ผมกะอายุกะเริ่มหลายแล้วนะครับ ทำงานมากะสิครึ่งค่อนชีวิตแล้วนะครับ เป็นแต่ลูกจ้างเขามาตลอดเลยนะครับ กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ไปนะครับ ไปก็บ่มีหยังดีขึ้นนะครับผม เงินเก็บก็บ่มีนะครับ สุดท้ายก็ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับผม ก็มาสร้าง เฮือนมาสร้างหยังนี่แหละครับ อยู่ไฮ่อยู่นา ปลูกหั่นปลูกนี่นะครับ เนาะ แล้วก็เลี้ยงงัวพร้อมนะครับ เนี่ยแค่นี้แหละครับ มันก็สามารถซ่อยเฮาได้นะครับ ก็เป็นรายได้ขึ้นมาอีกนะครับ เนาะ ก็เลยว่า โอ้ย ใกล้สิ ผมกะจักหน่อยก็บ่กี่ปีก็สิ 50 แล้วนะครับผม ก็เลย โอ้ อยากมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่เสริมเข้ามาในชีวิตเนาะ บางเทื่อเฮาก็บ่แน่เนาะ มื้อดงมื้อใดนะครับ ที่อาจสิเจ็บป่วยขึ้นมา อาจสิโดนออกจากงานนะครับผม ก็ต้องมีแบบนี้แหละครับ เป็นตัวสำรองไว้เนาะ เลี้ยงงงเลี้ยงงัวไว้ ปลูกหั่นปลูกนี่ไว้นะครับผม บัดแล้วนะครับ มันจั่งสิสบายนะครับ ออกจากงานมามันก็สิสบายเนาะ นะครับ คนเฮามันก็บ่ฮู้ดอกครับผมว่ามันสิเกิดหยังขึ้นเนาะ ก็คล้ายๆแบบนี้แหละครับผม อย่างน้อยมันก็เกิดโรคเกิดภัยแบบนี้แหละครับ นี่เนาะ เกิดโควิดนะครับ คนงานก็ถูกปลดนะครับ ผมก็ถามว่าผมย้านอยู่บ่นะครับ ผมก็ย้านอยู่ครับ ผมย้านนะครับ ย้านมื้อใดมื้อหนึ่งได้ออกจากงานนะครับ ก็ต้องมีอาชีพเสริมแบบนี้แหละเนาะนะครับ ได้เงินมาก็ค่อยๆทยอยซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ ค่อยๆซื้อมาเทื่อละโตนะครับผมเนาะ กะภาระก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับผม กะเว้าอีก 2-3 ปีนะครับ ภาระลดหมด ผมก็สิได้ลาออกจากงานมาเฮ็ดเกษตรนี่แหละครับ มาพอได้เงินนะครับ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่แหละครับเนาะ กะถ้าเฮาหมั่นนะครับ เฮาหมั่นอยู่ไสมันบ่อดตายดอกครับ ถ้าเฮาหมั่น เฮาขยันนะครับผมเนาะ ปลูกหั่นปลูกนี่ขายก็ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าพูดถึงเนาะ ในทางสังคมเฮา บางคนเขากะรับบ่ค่อยอยากได้เนาะ เป็นชาวนา เป็นลูกชาวนา แนวนั้นแนวนี้นะครับ เคยทำงานออฟฟิศมาแล้วก็มาเป็นชาวนานะครับ โตกะดำ มือกะดำ เล็บกะดำนะครับ รับบ่ได้นะครับ ใส่เสื้อขาดๆนะครับผมเนาะ บางคนนะครับ บางคนเนาะ แต่ของผมอะบ่มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าผมมันชินแล้วนะครับ สำหรับผมนะ ก็คือแค่ขอให้มีอยู่มีกินนะครับ มีเงินใช้ให้ครอบครัวได้ใช้นะครับ บ่ขัดสนนะครับ ก็อยู่ได้นะครับผม บ่แม่นว่ามีแล้วรวยนะครับ มีตำแหน่งหน้าที่การงานทางการมงการเมือง มันก็บ่แม่นนะครับ ผมก็พยายามออกมาใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับ เมื่อก่อนก็อยู่ในกรุงเทพฯกรุงไทยเนาะ อยู่ในที่เจริญเจริญมาแล้วก็เริ่มเบื่อนะครับ กลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ดีกว่านะครับ มันอิสระเนาะ นะครับ อยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเนาะ อยู่นานะครับผม สบายนะครับ ตื่นเช้ามากะ นี่แหละครับ มากะ มานึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับ หว่างนึ่งข้าวผมก็ยังใช้แบบโบราณอยู่นะครับ ผมก็ยังดังไฟแล้วก็ใช้หม้อนึ่งธรรมดานะครับ ผมก็ยังก่อเป็นไฟ ยังใช้ฟืนอยู่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเด้อ นี่นะครับผม หว่างนึ่งข้าวผมนะครับ นี่นะครับ ก็มีแค่นี่นะครับ มีหม้อนึ่งอันหนึ่งนะครับ มีหวด แล้วก็มีข้าวนะครับ มีแค่นี้นะครับ ผมก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็มีอาหารองอาหารแห้งนะครับ มีแค่นี้แหละชีวิตเนาะ ก็ชีวิตแบบบ้านๆนี่แหละครับ นี่ก็มีแค่นี้แหละครับ เนาะ แล้วก็มีท้องไฮ่ท้องนา กะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เป็ดนะครับ มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เนาะ มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บางเทื่อกะอยากลงหนองหานกะลงนะครับผม อยากลงหนองหานไปหาเลาะเบิ่งหญ้าเดี๋ยวหนองหานกะไปนะครับ อันนี้ตอนนี้คือบรรยากาศตอนแลงนะครับเด้อ นี่ตอนแลง 4-5 โมงแล้วนะครับ อยู่นานั่นแหละ อยู่เถียงนาผมนั่นแหละครับ เอางัวเข้าคอกแล้วเนาะ ครับ แม่กะกลับเข้าบ้านแล้วนะครับ กลับเข้า เพราะว่าแม่กะน้องกะบ่ค่อยได้นอนอยู่นี่ปานใดนะครับ แม่กะเขามานอนอยู่ในบ้านนะครับ ส่วนมากกะผมกับน้องชายกะเปลี่ยนกันมานอนอยู่นาเนี่ยแหละครับ นี่กะเฮือนกะหลังส่ำนี้แหละครับ นี่จักว่าถือว่าเถียงนาบ่ หรือเรียกว่าเฮือนบ่ <laughs> นะครับผม อันนี้กะซ่อยกันสร้างซ่อยกันแปลงครับ ก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะ เวลาเฮาหยุดงานเฮาก็มาพักผ่อนนะครับ มาสูดบรรยากาศนะครับ เนาะ มันจั่งบ่ปวดหัวนะครับ เพราะว่าการทำงานผมก็ค่อนข้างปวดหัวเนาะ นะครับ ค่อนข้างกดดันจักหน่อยนะครับ ของผมก็ได้ก็เลย ผมก็อาศัยไปนี่แหละ เวลาผมเครียดนะครับ เวลาผมเครียดผมก็ออกมานานะครับ มาเบิ่งท้องไฮ่ท้องนานะครับ นี่มาเบิ่งท้องไฮ่ท้องนานะครับ นี่ มาอยู่กับงัวนะครับ นี่มาเบิ่งงัวนะครับ นี่นะครับ มานอนตรงเปลใต้ต้นมะม่วงนะครับผม มันกะซ่อยได้นะครับผม มันกะบ่เครียดไปเนาะ บางเทื่อคนเฮามาเครียดกับงงกับงานนะครับ เมื่อยมาจากที่ทำงานแล้วกะนะครับ ก็อยากพักผ่อนเนาะนะครับ ส่วนมากนี่ผมสิออกมากะเกือบซุมื้อแหละครับ บางมื้อกะ ถ้ามื้อใดมาค่ำ มาทำงานค่ำ ผมกะบ่ค่อยได้ออกมานะครับ แต่ส่วนมากถ้ามื้อใดผมเลิกงานเร็วครับ ผมบ่มีภารกิจหยังนะครับ บ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไสนะครับ ผมกะออกมานะครับผม นะครับ ต่อเนาะ เห็นอยู่นะครับ เมื่อกี้นี่อันหม้อนงหม้อนึ่งผมนะครับ ก็แบบบ้านๆเฮานี่แหละนะครับ บ่ได้มีแก๊สมีหยังแหละนะครับ เอาแบบก่อไฟเลยนะครับ ก่อไฟแล้วก็นึ่งข้าวนะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ตรงที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละนะครับผม กะแลงมาก็ก่อไฟให้งัวนะครับ สุมยุงเยิงกะบ่มีนะครับ เพราะว่าเฮาก่อกองไฟให้มันนะครับ พยายามให้ควันมันขึ้นหลายๆนะครับ เพราะว่าช่วงนึงมันเป็นโรคลิมบีสกินนะครับ เป็นโรคตุ่มอะเนาะ ที่มันเป็นตุ่มๆนะครับ กะพยายามก่อไฟ พยายามบ่ให้แมงหั้นแมงนี่มาตอมมันนะครับ กลางคืนนะครับผม กะอยู่คอกของแม่ผมนี่ คอกยายงามนี่ กะบ่ได้มีโรคอันนั้นเด้อครับเด้อนะครับ ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ เฮาป้องกันก่อนเนาะ มันบ่มีงัวตัวใดติดเลยครับผม อยู่ในคอกนี่นะ เพราะว่าเฮาดังไฟมันตอนแลงตลอดนะครับ ให้ควันมันขึ้นนะครับ ให้ควันมันยุงฮีนเฮิ่นนะครับ มันก็บ่มาใกล้นะครับผม มันก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเนาะ คอกทุกคอกก็น่าสิรู้นะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อยากถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะ ก็มาเล่าความหลังให้พี่ให้น้องฟังนะครับผม ว่าเป็นหยังนะครับผม คือ อยากออกมาเฮ็ดแบบนี้นะครับ คนทุกคนก็ต้องมีความฝันแหละครับผม บางเทื่อมันอยากอิ่มตัว มันอิ่มตัวแล้วกะแม่นหยัง เฮาอยากเฮ็ดหยังก่อนนะครับ เฮาอยากเฮ็ดหยัง เฮาฝันอยากเฮ็ดหยัง บางคนฝันอยากไปเที่ยวรอบโลกนะครับ มันก็บ่ผิดนะครับ บางคนก็ฝันว่าในชีวิตอยากมีเงินมีทองมีฐานะนะครับ เป็นเจ้าคนนายคน อันนั้นเฮาก็บ่เว้าเขานะครับ แต่อันนี้คือความฝันของผมนะครับ บั้นปลายชีวิตผม ผมก็สิอยู่แบบนี้นะครับผมเนาะ กะทุกคนแหละครับ ต้องหาความสงบสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ชีวิตคนเฮาก็บ่รอดจักคนนะครับ สุดท้ายมันก็ต้องตายทุกคนนะครับ แม้แต่คนเว้า คนยืนเว้านี่ก็ต้องตายนะครับ แต่ว่าก่อนตายนะครับ เฮาก็อยากมีความสุขนะครับ ในสิ่งที่เฮามีนะครับ ในสิ่งที่เฮาสร้างนะครับผม ผมสร้างแล้วนะครับ พี่น้องมีความฝัน พี่น้องก็ลองสร้างเบิ่งนะครับ ลองคิด ลองจินตนาการเบิ่งนะครับ ว่าเฮาอยากเฮ็ดหยัง เฮ็ดแล้วมันมีความสุขนะครับ มันบ่รบกวนชาวบ้านเขา มันบ่รบกวนคนอื่นนะครับ มันบ่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ ผมว่าควรสิเฮ็ดไปเลยนะครับผมเนาะ อย่ารอเลยครับ รอแล้วมื้อใดมื้อหนึ่งเฮาบ่ได้เฮ็ด เฮาสิเสียใจนะครับ อันนี้กะความจากใจของตาหนุ่มนะครับ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาหลายต่อหลายคลิปนะครับ กะมีคนเบิ่งแน่ บ่มีคนเบิ่งแน่ ผมก็บ่ได้ซีเรียส เพราะว่าคลิปผมหวังตลอดนะครับ คลิปที่ผมถ่ายไปซุมื้อซุมื้อ คลิปที่ผมลงยูทูบซุมื้อซุมื้อนะครับ มื้อใดมื้อหนึ่งนะครับ ลูกหลานผมต้องเปิดเบิ่งนะครับ ลูกหลานผมต้อง อย่างน้อยนะครับ ผมตายไปก็มีบางสิ่งบางอย่างถิ่มมาให้ลูกหลานผมเบิ่งนะครับ แบบคลิปนี้มันก็สิอยู่ น่าสิอยู่ในยูทูบตลอดไปนะครับผม ลูกหลานผมมาอาจสิคิดฮอดผมนะครับ เขาอาจสิเบิ่งผมในยูทูบก็ได้นะครับ อันนี้เฮาก็บ่ว่ากันเนาะ บางคนก็มาดราม่าผมแนวนั้นแนวนี้นะครับ นะ ก็บ่เป็นหยังครับ ผมบ่ได้ซีเรียสนะครับผม แต่ขอให้เบิ่งผม ติดตามผมนะครับ มื้อใดมื้อหนึ่งนะครับ ความฝันของทุกคนก็สิเป็นจริงคือของผมนี่แหละนะครับ ผมก็กว่าสิสร้างตรงนี้ได้นะครับ ทั้งแม่ทั้งน้องก็ซ่อยกันสร้างมานะครับผม กะบั้นปลายชีวิตก็สิได้ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับเนาะ มันจั่งสบายนะครับ บ่ได้เบียดเบียนไผนะครับ ตื่นเช้ามาก็หากินตามท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละนะครับผม โอเคครับ อันคลิปนี้เฮาก็จ่มมาหลายแล้ว ตาหนุ่มก็จ่ม จ่ม จ่มนะครับผม กะบ่มีหยังหลายครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม FC ครับ